ครูวรเวทมุนีหรือหลวงพ่ออีสัตหีบท่านคือหนึ่งในศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียหลวงพ่อแดงท่านนั้นถือว่าเป็นพระเถระที่มีสมบัติเหนือกว่าพระเถระท่านอื่นๆมากเลยทีเดียวค่ะท่านนั้นสามารถยกจิตของตัวเองให้พ้นจากเวทนาได้และนอกจากนี้ท่านยังสามารถระลึกว่าชาติที่แล้วตัวเองนั้นเคยทำกรรมอะไรไว้ได้อีกด้วยค่ะซึ่งวัตถุมงคลของท่านนั้นถูกจัดสร้างและดังไปไกลถึงอินโดจีนว่าจะเป็นประหลัดขิกตะกรุดเสื้อยันเหรียญหรือพระและวันนี้ลูกค้าได้นำดอกตะกรุดทั้งเป็นเนื้อตะกั่วและเนื้อแบบ 3K นะคะมาให้ซอได้ทำการอัดอะคริลิกแล้วก็สั่งทำเลี่ยมกรอบให้เป็นลักษณะแบบหูข้างตัดต่อคู่กับสร้อยคอค่ะโดย pattern ในแต่ละ pattern นี้นะคะจะมีขนาดความยาวที่แตกต่างกันและเพื่อทำการใส่สร้อยคอให้มีไซส์ที่เท่ากันจึงทำการอัดอะคริลิกที่มีความยาวเท่ากันนะคะแล้วก็ทำการเลี่ยมแบบดีไซน์เดียวกันจับขอบแกะลายในสไตล์แบบคลาสสิกจุดที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์ที่ลูกค้าอยากให้ซอฟโฟกัสก็คือมุมทั้ง4จะทำการแบบเจียมนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียดสีในระหว่างเวลาเราที่ห้อยกับสร้อยคอค่ะนอกจากนั้นขนาดความกว้างความสูงขอทำให้ balance และเท่ากันทั้ง2ไซส์แม้ว่าขนาดดอกตะกรุดจะไม่เท่ากันเนื่องจากลูกค้าจะนำไปประดับกับสร้อยคอนะคะห่วงและหูจะมีการเบิ้ลฐานที่มีความหนามากพิเศษเป็นอีกระดับหนึ่งค่ะจากนี้ตัวกรอบยังใช้ทองนะคะที่เบิ้ลความหนาของแผ่นทองเพิ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งโดยในแต่ละกรอบนั้นใช้ทองไปแล้วร่วมๆกว่าเกือบ2 สลึงค่ะโดยดีไซน์ของแต่ละใบนั้นนะคะใช้งบอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะขึ้นอยู่กับขนาดดอกของตะกรุดในแต่ละชิ้นงานที่มีความยาวและความหนาที่แตกต่างกันใช้เปอร์เซ็นต์ทอง 90% ค่ะคือหน้าตาของการประกอบเข้าขึ้นกับสร้อยคอแล้วนะคะยังไม่มีไอเดียทำตามแบบนี้เลย